นี่จะปั๊มได้ปะ
อ๋อ ลุงระวังมันกระเทือน อืม
พอเราตัดยูคาเสร็จแล้วครับ ตรงนั้นนะตัดยัง
คลิปนี้ก็ พาเท่าแก่มาตามหาแว่นครับผม แว่นเลแบน เรามาตามหาแว่นกันไม่รู้จะเจอไหม เพราะว่ามีรอยรถไถด้วยเนี่ยโอ้ เอามาดูกันครับจะเจอแว่นเท่าแก่หรือเปล่า เมื่อวานเดินกันมาตรงเนี้ย นี่แหละเราเดินมาตรงนี้เลย ถ้าอยู่แถวๆนี้เจอก็เจอ แว่นตาหล่นหายครับเดี๋ยวไปถามลุง นู่นกลับไปถึงบ้านตอนเช้า เท่าแก่ค่อยโทรมาถามผมว่าเห็นแว่นไหม ผมก็ไม่เห็นแล้ว แต่คิดว่าหล่นอยู่นี่ดูจากในคลิปแล้วมัน มันไม่มีเพราะว่าพากันเดินมานี่ครับสองคน นี่แหละเดินมานี่ เดินมานี่ถ้ามันหล่นอยู่นี่มันก็เห็นมันมันต้องทิ้งอยู่ตรงหญ้านี่แหละ ยกเว้นใครจะมาเจอไปก่อน แล้วเขาจะได้เก็บไว้ให้เราไหม ตอนนี้ตอนนี้เมื่อวานนี้เอาคาดหมวกใช่ไหม คาดหมวก ตอนที่เดินกันมาเนี่ยยังตอนที่ยืนคุยกันเห็นอยู่ครับแต่พอเดินมานี่ก็ไม่ได้สังเกต แต่ตอนที่เสี่ยตินขึ้นไปยืนอยู่บนนั้นน่ะ ไม่เห็นแว่น นะมาถามลุงแกดู ตามหาแว่นครับ แว่นเลแบนเสี่ยตินหล่นหาย พี่น้อง ถามพ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่ เห็นแว่นตาวะครับ
เห็นอยู่
นาน ฮะ
เห็นทางเดียว
เอาแตก แม่มันนี่
ห่อไว้ให้อย่างดีเลยเนี่ย
บ่แม่นมันบ่แตกดอก
นี่
ผมว่าแล้วของเจ้าเนี่ย
เห็น ว่าแล้วมันต้องล้นอยู่นี่โอ้เจอแล้วครับ
ล้นอยู่นี่
นาน ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับโอ้บ่ได้ บ่ได้มีหยังมาตอบแทนน้ำใจพ่อใหญ่เลย
เป็นหยังดอก
ตามหาแว่นครับ
นี่ครับเดี๋ยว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 แวะมาเดี๋ยวจังมีน้ำดื่ม
ครับบอกเป็นหยังดอก
น้ำดื่มชูกำลังนี่ต้องขอบคุณตาแกมากๆครับ
พอดีไอ้ผม
เออเห็นอยู่
ฮะ
นี่
เห็นตลาดเนี่ย
ยางไปเห็น
มันอยู่ตรงโคนต้นไม้พอดี
อยู่ตรงโคนต้นไม้พอดี
ตัวนี้นะ
ดีนะถ้าอยู่ตรงถนนอย่างนี้
เมื่อวานผมคาดหมวกเนี่ย
อ๋อ
คาดไว้อย่างนี้
นี่
ครับ
ว่าแล้วครับ
ผมก็เลยหาไม่เจอในรถ
เพราะว่าดูในคลิปแล้วตอนเดินกันมาเนี่ย
เห็นอยู่เห็นบนหมวก
มันอยู่บนหัวแต่พอตอนเสียเขามายืนอยู่ตรงเนี้ยมันไม่อยู่บนหัวแล้วแสดงว่าเสียต้องไปก้มอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็หล่นลง
โอ้
นี่ครับขอบคุณตาแกครับโอ้ย
คุณตามาก
โทรหาผมตั้งแต่เช้าดูพี่เห็นแว่นผมไหม <laughs>
มันอยู่ข้างนู้นอยู่กระป๋อง
เออเนี่ยตอนที่ขึ้นมาทีแรกตอนวิ่งขึ้นมาไงวิ่งวิ่งขึ้นเนินมาปุ๊บเขาก็ไปชะโงกอยู่ตรงนั้น เออแล้วก็เดินมาคุยกับตาอยู่ตรงนี้
เออ เมื่อกี้บอกว่าเตะข้างหนึ่งผมใจหายเลย
<laughs> โดนหลอก โอ้
เดี๋ยวซื้อเอ็มร้อยมาให้
ครับ
ครับไม่เป็นไร
ยังไม่เสร็จหรอกนี่ยังตัดอีก
ครับ
ผมถามว่าของของตาไหมเออของตาเนี่ย หลอกผมอีก
<laughs>
เอาเก็บไว้เดี๋ยวมีคนมาถามแน่นอน
โอ้แก
นะครับ
นี่ครับแกเก็บไว้ในถังให้อย่างดีเลยเนี่ยแกเอาห่อผ้าด้วยเด้อ
ถ้า ผมคิดว่าของ
เมื่อกี้แกห่อผ้าไว้ให้ด้วยเลยอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
คิดว่าของมาตกเบ็ดแต่เด็กน้อยมาตกเบ็ดอยู่ตรงนี้
ผมว่า
โอ้ย
อ๋อพี่พี่ก็เห็นผมโพกมาใช่ไหมเมื่อวานอ่ะ
ครับเห็นเห็นใส่แล้วก็เห็นใส่บุญ
เห็น
เออตอนที่เราเดินมานั่นแหละที่ผมยืนคุยกับพี่เขาอะ
อืม
แล้วพอเสียไปยืนอยู่ตรงนั้นอะมันไม่เห็นแล้วอยู่บนหัวน่ะ
ครับ
แต่เราผมก็ไม่ได้สังเกตนึกว่าถือที่มือเนาะ
คุณตามากเลย
โอ้ขอบคุณนะครับตาครับ
แพงนะเนี่ย
ครับครับ แพงเนี่ย
ของแท้นะนี่
เลแบนเนาะ
สี่พันกว่า
ผมว่าเห็น
ไม่งั้นไม่ตามหาขนาดนี้แล้ว
เออ
ถ้าขอถูกไม่ได้มาตามหาหรอก
ครับ
อืม
ดีแล้ว
นี่ชวนบอกเฮ้ยเราไปลอง
ไม้ไม้มันไม่ทับแตก
ครับ
อืม
ดีที่เห็นก่อน
นั่นแหละ
เอ๊ยยังไงก็เห็นมันบาน
โอ้ดู
เจอแล้วครับ นี่ครับโอ้ คงเข็ดอีกนาน <laughs> ขาคาดบนหมวก <laughs> เจอแล้วเจอแล้ว
ถ้าไปทางนู้นมีสิทธิ์โดน
อืม
ที่โดนรถเหยียบ
แต่ ตรงคอนกรีตหมดเลยนะ
เอา เป็นไรล่ะรถคันนั้น แพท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 
อันเก่าก็หายตอนไปกู้แมคโครก็หายอ่ะหาไม่เจอนั่น ตกขี้ตมเลยอ่ะ
เจอแล้วครับเจอแล้วเจอแว่นตาแล้ว
ให้ใส่ขา
อืมเออเนาะ
นั่นใส่เชือก
มีขาห้อยไว้
เชือกคอย
งานนี้เราก็ ห้อย
อืม
วันนี้ได้กี่กี่เที่ยวครับนี่
สอง
ได้สองเที่ยวแล้วไม้ยังไม่หมดเลยครับโอ้
ครับของ
ของโรงเรียนครับ
เขาจะโลกดิน
แสดงว่าเขาให้ลอกตรงนั้นใช่ไหม
ครับ
เอาตาเวลาเราตัดตัดต้นที่มันโน้มไปทางโน้นทำไง
รถรถลากครับ
รถดึง
อ๋อก็คือเอาเชือกเอาผูกใช่ไหม
ครับ
ไม่
เคลื่องไม้ขึ้นไปนะ
ครับ
อันไหนเกี้ยงได้ก็เกี้ยงอันไหนไม่ไม่ได้ก็รถลากดึงขึ้นมา
ให้มันไปเดี๋ยวก็เอารถลากเอา
อ๋อให้มันล้มลงไปเลย
ครับ
แล้วก็เอาอีส้มเราลาก
ครับ
อืม
เอ้านี่ตัดกี่คนนี่
ถ้ามันเกี้ยงมันช้า
กลเม็ดเคล็ดลับ
สองคน
สองคน
ประมาณสามไม่ใช่ป่ะ
คนคนหนึ่ง
สองผมไม่อยู่น้อง
คนหนึ่งเอาไม้ไปขายบ่
ครับ
ครับ
เออเพราะเมื่อวานตอนที่เราเรามานะเขามีอยู่สาม
ครับมาวันนี้มาช่วยเมื่อวานผมตัดของผมอยู่นู่น
ครับ
ก็ลงบ่ายสองนะ
อ๋อ แล้วข้างในนะเจ้าไหนตัดอ่ะ ตรงนั้นน่ะ
ไหนครับ
นั่นน่ะ
ฝั่งนั้นน่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อันลง
พันลง
ทีมของโรงเรียน
อ๋อของโรงเรียนใช่ไหม
ฝั่งครูฝั่งนั้นนะ
เขาจ้างเป็นตันเหมือนกัน
อ๋อจ้างเป็นตัน
ตันละสี่ร้อย
โอ้ก็หมายถึงเท่าเท่ากับแบ่งกันเลยเนาะ ก็เหมือน
แล้วเราก็แบ่ง
เหมือนกับแบ่งครึ่งเลยอะ
ไม่
โคลงนั่นเลยมั้งนะพี่
กินน้ำนะครับ
ครับผม
พี่
ฮะ
ลงนั่นเลย
ใช่แล้วแมคโครก็ลงนั่นแล้วก็ลง
ดำก็ลงนั่นเลยเปิดทางนั้นไปเลยนะ
ครับ
ไปนู่น
นั่นก็เดินไปนั่นแหละ
แม่โคก็ลงบ้าน
อืม
อืมก็เหมือนที่เขาเดินเข้ามาเมื่อวานอ่ะ
ครับแม่โคเดินเมื่อวาน
อืม ถ้ามาทางนี้โอ้ยไม่ได้หรอก รถดำเราก็ลงนู่นเหมือนกัน
ครับลงนู่นเลยตรงนี้มันแคบ
ครับ
ใช่
ลงได้อนุญาตให้ลงไม่เป็นไร
อืม
ครับ
ครับเดี๋ยวยังไงเพราะว่า
อ๋อกระท่อมตาป่ะ
ของของน้องชาย
อ๋อ
เพราะว่าตรงนั้นเขาก็เจาะทางแล้วไงเราก็เข้าง่ายแล้วนะเขาเจาะทางแล้วดิ
ครับ ครับ
รถเราก็วิ่งเข้าได้อยู่แล้ว นั่นแหละ
ไม่ห่วงหรอกครับให้เดินได้
นี่ครับ โอ้ที่เหมาะเนาะติดถนน ที่สวยๆทั้งนั้นเลยแถวนี้ กำลังเป็นราคาด้วยครับที่แถวบ้านกรวด
เพลงนะครับ
แพง
ไปไหม
<laughs> ไปเรียบร้อยแล้วโอ้ยใจชื้นขึ้นมาเลย
เดี๋ยว ซื้อสปอนเซอร์มาฝากจ้า
เออนี่ครับเถ้าแก่เจอแว่นแล้ว
เดี๋ยวไป
โอ้ย
สามสิบสองตรงนู้นก่อน
นี่ เจอแว่นตาแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้โอ้ย
ถ้าไม่ได้ไลฟ์
ได้แว่น
พี่พี่เด่นนี่คงไม่เจอเลยเนี่ย
เมื่อละเมื่อวานจังหวะดีครับไลฟ์สดด้วย อืม ของแพงหล่นครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ